สวัสดีครับ ผมกรไกร ขันยอดนะครับ เป็นนักธุรกิจระดับ Diamond นะครับของ SUCCESSMORE นะครับ วันนี้นะครับอยากจะเชิญชวนนะครับให้เพื่อนๆนะครับเข้าร่วมสัมมนาคอร์สสัมมนาที่กำลังโด่งดัง และเป็นที่กล่าวขานถึงมากที่สุดณตอนนี้นะครับ เป็นคอร์สที่ชื่อว่า Start Your Business with Why นะครับ เป็นคอร์สที่ค้นหาความหมายนะครับของตัวเราให้เจอนะครับ ตอนนี้นะครับมีเพื่อนๆที่ผ่านคอร์สสัมมนานี้นะครับมากกว่า 54,000 คนแล้วนะครับ ผมเองก็เป็นหนึ่งใน 54,000 คนนะครับ และก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับ break record ผลลัพธ์ความสำเร็จในชีวิตของตัวเองนะครับ จากเดิมที่เคยทำได้อยู่แล้วนะครับ วันนี้นะครับผมมีโอกาสได้ผ่านคอร์สนี้นะครับ คอร์สนี้สามารถทำให้ผมนะครับมีผลลัพธ์ในชีวิตที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ยิ่งใหญ่มากขึ้นนะครับ ครั้งนี้นะครับเป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยถือว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์นะครับ ชื่อว่า Why 100 ล้านความสำเร็จนะครับ อยากให้เพื่อนๆนะครับเชิญชวนเพื่อนๆนะครับเข้าสู่คอร์สนี้นะครับในวันที่นะครับ 18 กันยายน 2559 นี้นะครับที่ไบเทคมันนานะครับ เป้าหมายของพวกเรานะครับก็คือ 5,000 คนครับ อยากให้เพื่อนๆนะครับมาเป็นหนึ่งใน 5,000 คนที่ร่วมสัมมนานี้สร้างประวัติศาสตร์กับเรานะครับ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ